You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆ แค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพ ขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ขนลุกงาบงาบ BBC Sport ตีข่าวลิเวอร์พูลสมบูรณ์แบบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเป็นเต็งแชมป์ ลิเวอร์พูลสมบูรณ์แบบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเป็นเต็งแชมป์ ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแบบสุดๆ หลังจากเปิดฤดูกาลด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชัยชนะเหนือคิโรนา 1-0 เมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา นั่นทำให้หงส์แดงเก็บชัยชนะ 6 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยสถิติไร้พ่าย โมเมนตัมไร้สาระลิโอเฟอร์นันด์นะครับอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับออกปากชมลิเวอร์พูลว่ามีโมเมนตัมไร้สาระในแง่ของฟอร์มต้องเป็นตัวเต็งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาสมบูรณ์แบบมาจนถึงตอนนี้เฟอร์นันด์กล่าวในแง่ของฟอร์มพวกเขาต้องเป็นตัวเต็งในขณะนี้แต่ยังไม่ได้รับถ้วยรางวัล เฟอร์นันด์ยังชี้ว่าการที่ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทำให้อาร์เนอ สล็อตสามารถ rotation นักเตะเพื่อรักษาความสดสำหรับการแข่งขันในหลายๆรายการตอนนี้เขาสามารถถอดผู้เล่นอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ออกจากทีมสำหรับ 2 เกมหลังได้แล้ว พวกเขาต่อสู้ในทุกแนวรบมาก่อนและหมดแรง แต่การทำให้ผู้เล่นสดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เป็นสิ่งจำเป็น เกมที่ยากมากๆ สตีเฟน วอร์น็อกอดีตกองหลังลิเวอร์พูลก็เห็นด้วยว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม และจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับทุกทีม สิ่งที่เราสามารถพูดได้ก็คือลิเวอร์พูลสำหรับทุกคนจะเป็นเกมที่ยากมากๆในฤดูกาลนี้ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวอร์น็อกกล่าว จากม้านอกสายตาสู่ตัวเต็งแชมป์ ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ม้านอกสายตาในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยออปต้าเคยประเมินโอกาสของลิเวอร์พูลเอาไว้เพียง 4.6% ในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากหงส์แดงโชว์ฟอร์มสมบูรณ์แบบในรอบแบ่งกลุ่มออปต้าได้ปรับโอกาสให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็น 20.7% ทำให้พวกเขากลายเป็นตัวเต็งในขณะนี้อาลิซงเบเกอร์ comeback ซาร่าร้อนแรงการกลับมาของอาลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากอาการบาดเจ็บยิ่งทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นอาร์เนอ สล็อตถึงกับยกย่องอาลิซงเบเกอร์ว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังคงทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมโดยเป็นกำลังสำคัญในการพาลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะในฤดูกาลนี้ซาลาห์ทำไปแล้ว 16 ประตูจาก 22 เกมในทุกรายการและ 7 ประตูจาก 6 นัดหลังสุด หงแดงตัวเต็งแชมป์ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ขุมกำลังที่แข็งแกร่งการกลับมาของอาริซงเบเกอร์และความร้อนแรงของซาร่าทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มตัวอย่างไรก็ตามเส้นทางยังอีกยาวไกลและลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับบททดสอบที่ยากลำบากอีกมากมายแต่ในขณะนี้แฟนๆหงแดงมีเหตุผลที่จะฝันถึงถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปในครั้งนี้ รายงานนี้มาจาก BBC Sport ด่วนเป๊ปเปิดใจเตรียมพักเบรกจากวงการฟุตบอลก่อนอำลาแมนซิตี้แบบถาวร เป๊ปเปิดใจนะครับเตรียมพักเบรกจากวงการฟุตบอลก่อนอำลาแมนซิตี้แบบถาวร แม้จะเพิ่งจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่ไป 2 ปีนะครับกับแมนซิตี้แต่เป๊ปกัวเดียล่ากุนซือมากประสบการณ์ก็ได้มาเปิดเผยถึงแผนการในอนาคตที่จะพักเบรกจากวงการฟุตบอลก่อนที่จะวางมือจากการเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวร อยากไปพักไปเล่นกอล์ฟเป๊ป กัวเดียล่ายอมรับนะครับว่าเขาต้องการพักผ่อนจากความกดดันและความเครียดในการเป็นผู้จัดการทีมผมอยากจะทิ้งมันไปแล้วไปเล่นกอล์ฟแต่ผมทำไม่ได้เป๊ป กัวเดียล่ากล่าวเวลาจะมาถึงเมื่อผมรู้สึกว่ามันพอแล้วและผมจะหยุดอย่างแน่นอนในตอนนั้น แมนซิตี้คือทีมสุดท้ายกุนซือชาวสเปนยืนยันว่าแมนซิตี้จะเป็นสโมสรสุดท้ายที่เขาจะคุมทีมผมจะไม่ไปคุมทีมอื่นผมไม่ได้พูดถึงอนาคตระยะยาวแต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำคือออกจากแมนซิตี้แล้วไปประเทศอื่นเพื่อทำสิ่งเดียวกันกับที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ไม่มีพลังงานที่จะเริ่มต้นใหม่เป๊ป กัวเดียล่าอธิบายด้วยว่าเขาหมดไฟที่จะเริ่มต้นกับสโมสรใหม่ผมจะไม่มีพลังงานที่จะทำเช่นนั้นผมยังคงอยู่ที่นี่ทำในสิ่งที่ผมทำในวันนี้แต่ความคิดที่จะเริ่มต้นที่อื่นด้วยกระบวนการการฝึกฝนทั้งหมดและอื่นๆไม่ อาจจะคุมทีมชาติอย่างไรก็ตามเป๊ป กัวเดียล่าก็ยังคงเปิดโอกาสในการคุมทีมชาติในอนาคตบางทีทีมชาติแต่อันนั้นต่างออกไปอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในช่วงเวลาพักเบรกเป๊ป กัวเดียล่าวางแผนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นการเรียนภาษาฝรั่งเศสการทำอาหารและการเล่นกอล์ฟผมยังเด็กและเมื่อผมหยุดมีหลายสิ่งที่ผมอยากจะทำเป๊ป กัวเดียล่ากล่าวหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนภาษาฝรั่งเศสอุทิศเวลาว่างให้กับตัวเองเพื่อที่ผมจะได้เล่นกอล์ฟแล้วเรียนรู้วิธีทำอาหารง่ายๆความเหงาของผู้จัดการทีมเป๊ป กัวเดียล่ายังเปิดใจถึงความเหงาที่เขาต้องเผชิญในฐานะผู้จัดการทีมโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมทำผลงานได้ไม่ดีจุดเริ่มต้นของการรับมือกับปัญหาของความพ่ายแพ้ก็คือการอยู่กับผู้คนโดยพื้นฐานแล้วคือครอบครัวของคุณแต่ไม่มีใครปลอบใจความเหงาของผู้จัดการทีมฟุตบอลได้จริงๆบทสรุปนะครับการตัดสินใจพักเบรกจากวงการฟุตบอลของเป๊ป กัวเดียล่าก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็ยังต้องการเวลาในการเติมพลังและค้นหาตัวเองการพักผ่อนและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เป๊ป กัวเดียล่ากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในอนาคต ก็บทสรุปนะครับก็คงจะเจออะไรมาหนักนะฮะสำหรับเป๊ป กัวเดียล่านะครับคล้ายๆเจอเก้นคล็อปเลยแหละฮะ นูนเยสฟอร์มตกวอนอกวิจารณ์ไร้ประโยชน์ในเกมลิเวอร์พูลเฉือนคิโรนา นูนเยสฟอร์มตกโดนสตีเฟนวอนอกจวกยับไม่ช่วยเล่นในเกมลิเวอร์พูลบุกเฉือนคิโรนา ดาร์วิน นูนเยสกองหน้าลิเวอร์พูลครับก็ตกเป็นเป้าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากโชว์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานอีกครั้งในเกมที่หงส์แดงบุกไปเฉือนชนะคิโรนา 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมา ไร้ประโยชน์ในเกมรุกสตีเฟน วอนอกนะครับอดีตปะการังลิเวอร์พูลซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ BBC Radio 5 Live ไม่ประทับใจกับผลงานของนูนเยสโดยวิจารณ์ว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัยไร้ประโยชน์ในเกมรุกและไม่ยอมมีส่วนร่วมกับเกมจนกว่าบอลจะเข้าไปในกรอบเขตโทษ ลิเวอร์พูลกำลังดิ้นรนในพื้นที่เกมรุกเพราะดาร์วิน นูนเยสไม่ต้องการมีส่วนร่วมจนกว่าลูกบอลจะเข้าไปในกรอบเขตโทษสตีเวน วอนอกกล่าวนั่นไม่ใช่วิธีที่ลิเวอร์พูลต้องการเล่นฟุตบอล เหมือนบอลเด้งออกมา วอนอกยังวิจารณ์นูนเยสว่าขาดการเชื่อมโยงเกมและเหมือนบอลเด้งออกมาเมื่อบอลไปถึงเขา ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเขาแล้วผมชอบดาร์วิน นูนเยสแต่มันก็เหมือนกับว่าเมื่อบอลไปถึงเขามันก็จะเด้งกลับออกมา น่าผิดหวังนูนเยสถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 71 ซึ่งวอนอกมองว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจไม่แปลกใจเลยดาร์วิน นูนเยสดูหงุดหงิดมากขณะที่เขากำลังจะออกไปแต่เขาไม่สามารถบ่นได้เขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้และการเชื่อมโยงของเกมเขาก็มีปัญหาอีกหนึ่งค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูล ฟอร์มตกหลังอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีมนูนเยสทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วโดยซัดไป 18 ประตูและ 13 แอสซิสต์อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ฟอร์มของนูนเยสก็ตกลงไปอย่างน่าใจหายโดยในฤดูกาลนี้เขาทำได้เพียงแค่ 3 ลูกและ 2 แอสซิสต์ความกดดันและความคาดหวังนูนเยสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้ค่าตัวมหาศาลทำให้เขาต้องแบกรับความกดดันและความคาดหวังอย่างมากอย่างไรก็ตามจนถึงณตอนนี้เขายังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ อนาคตที่ไม่แน่นอนด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่องทำให้อนาคตของนูนเยสในถิ่นแอนฟิลด์เริ่มไม่แน่นอนเขาจำเป็นจะต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมก็เป็นไปได้ มาแต่ใส่อีกเจมี่ กาเลเกอร์เดือดจวกจุดโทษหงแดงชี้รุนแรงเกินเหตุฟานเดเบกไม่ควรโดนลงโทษ เจมี่ กาเลเกอร์นะครับตำนานกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับในเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะคิโรนา 1-0 เมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาจุดโทษไม่น่าจะเป็นจุดโทษประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังเมื่อดันนี่ฟานเดเบกกองกลางคิโรนาไปเหยียบลุยดิอาร์ตปีกลิเวอร์พูลจนรองเท้าหลุดผู้ตัดสินไม่ได้เป่าให้เป็นจุดโทษในตอนแรกแต่หลังจากนั้นได้รับคำแนะนำจาก VAR ให้ดูภาพช้าก็เปลี่ยนใจชี้เป็นจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลโมซาลาห์ครับรับหน้าที่สังหารไม่พลาดพาหงแดงเฉือนชนะ 1-0 รุนแรงเกินกว่าเหตุจิมมี่ กาลเกอร์ครับซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ CBS Sport มองว่าการตัดสินให้จุดโทษในจังหวะนี้รุนแรงเกินไป ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดโทษเจมี่ กาลเกอร์กล่าวผมคิดว่ามันรุนแรงมากเราได้พูดคุยเกี่ยวกับการตัดสินใจในการแข่งขันนี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาและจุดโทษที่ผมเห็นได้รับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมจะหัวเสียมากหากพวกเขาให้จุดโทษกับผมตอนแรกผมก็ไม่เห็นอะไรเลยรองเท้าหลุดแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาในทางใดก็ทางหนึ่งในแง่ของการทำฟาวล์จริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงด้วยซ้ำผมแค่ไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดโทษคุณเห็นได้ว่าฟานเดอร์เบกผิดหวังมากแค่ไหนไม่ใช่จุดโทษส่วนเทอร์รี่ เอมรีนะอดีตกองหน้าไอเป็นยาอาร์เซนอลนะครับซึ่งร่วมงานกับเจมี่ กาลเกอร์ในสตูดิโอ CBS Sport ก็เห็นด้วยว่าการให้จุดโทษในจังหวะนี้รุนแรงเกินไปนั่นไม่ใช่จุดโทษอองรีกล่าวถ้าเจมี่บอกว่ามันไม่ใช่จุดโทษเราไม่จำเป็นต้องดูมันเลยในฐานะคนของลิเวอร์พูลจริงๆแล้วมันไม่ใช่จุดโทษ ฟานเดอร์เบกก็ไม่ควรโดนลงโทษเจมี่ กาลเกอร์ยืนยันว่าฟานเดอร์เบกไม่ได้มีเจตนาที่จะทำฟาวล์ดีอาร์ตและไม่ควรโดนลงโทษมันเป็นอุบัติเหตุฟานเดอร์เบกไม่ได้ตั้งใจที่จะเหยียบดีอาร์ตเขาแค่พยายามแย่งบอลผมคิดว่าผู้ตัดสินตัดสินใจผิดพลาดเจมี่ กาลเกอร์กล่าวทิ้งท้ายส่วนแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับในจังหวะนี้นะครับถ้าหากไม่ได้จุดโทษเราก็อาจจะไม่ชนะนะจ๊ะ แมคคาเทียหนุนเคลเลเฮอร์ย้ายซบเชลซีชี้สิงห์บลูควรคว้าตัวมือกาวอนาคตไกล เควิน เคลเลเฮอร์นายทวารดาวรุ่งของลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมหลังจากเจสันแมคคาเทียอดีตนักเตะหงแดงออกมาแนะนำให้เคลเลเฮอร์ย้ายไปร่วมทีมเชลซีเพื่อโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เคลเลเฮอร์ถึงเวลาต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ แมคคาเทียมองว่าเคลเลเฮอร์ในวัย 26 ปีควรพิจารณาอนาคตของตัวเองหลังจากต้องตกเป็นตัวสำรองของอาริซงเมเกอร์มาอย่างยาวนาน ผมคิดว่าเควิน เคลเลเฮอร์มาถึงจุดหนึ่งของอาชีพของเขาแล้วล่ะที่เขาจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลแมคคาเทียกล่าวกับ Being Sport ถ้าเขาต้องการค้าแข้งที่อื่นและลงเล่นแทนที่จะนั่งบนมานั่งสำรองเพื่อรอลงเล่นในเกมจำนวนหนึ่งให้กับลิเวอร์พูล เชลซีคือจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมแมคคาเทียเชื่อว่าเชลซีคือสโมสรที่เหมาะสมสำหรับเคลเลเฮอร์เนื่องจากสิงห์บลูกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ เชลซีเป็นทีมใหญ่โรเบิร์ตซันเชสผมไม่คิดว่าเขาไม่ผมคิดว่าคุณควรดึงเควินออกไปตอนนี้ ผมคิดว่ามูลค่าของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมากับสิ่งที่เราได้เห็น คุณอาจจะมองหาเขาในราคาประมาณ 30-40 ล้านปอนด์โดยการเข้ามาของมามาร์ค ดาชิบุรีผมคิดว่านั่นเป็นการบอกเขาว่าไปมีอาชีพของตัวเองเคลเลเฮอร์พร้อมเป็นมือหนึ่งเคลเลเฮอร์เคยแสดงความต้องการที่จะไปเป็นตัวจริงมาแล้วที่สโมสรอื่นโดยเขาได้กล่าวกับเดอะเทเลกราฟว่าผมค่อนข้างชัดเจนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วว่าผมต้องการเล่นฟุตบอลทีมชุดใหญ่ไม่ว่าจะที่นี่หรือที่อื่นผมต้องการเป็นเบอร์หนึ่ง นี่คือกระบวนการการคิดของผมแต่มันก็เป็นกระบวนการคิดของผมมาตลอดและเห็นได้ชัดว่าผมเป็นนักฟุตบอลและเช่นเดียวกันกับผู้เล่นทุกคนผมต้องการลงเล่นเคลเลอร์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีฝีมือและพร้อมที่จะลงเล่นในระดับสูงเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อปี 2022 อนาคตอยู่ในมือเคลเลอร์ การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายขึ้นอยู่กับเคลเลอร์ว่าเขาจะเลือกอยู่ต่อหรือแย่งตำแหน่งตัวจริงกับอลิสันเบเกอร์หรือย้ายทีมเพื่อการลงสนามในการลงเล่นอย่างไรก็ตามด้วยวัยเพียงแค่ 26 ปีเคลเลอร์ยังมีเวลาอีกมากที่จะพัฒนาฝีมือและก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูระดับโลก ถ้าหากย้ายจริงๆนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะวัฏจักรของฟุตบอล จิโรนาพบลิเวอร์พูลอดีตสตาร์ดังหงแดงแย้งหงไม่ควรได้ลูกจุดโทษ แฟนหงว่าอย่างไร สตีฟแม็กมันมานนะครับอดีตสตาร์ดังทีมลิเวอร์พูลก็แสดงทัศนะในเชิงลบต่ออดีตสโมสรว่าไม่ควรได้ลูกจุดโทษในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดบุกสยบจิโรนา 1-0 เมื่อวันอังคารที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แม็กมานามานเองนะครับซึ่งสวมบทเป็น commentator ในเกมดังกล่าวชี้ถึงจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ลูกจุดโทษว่าเป็นการตัดสินที่ย่ำแย่แม้สิงห์เชิ้ตดำจะออกไปเช็คจอมอนิเตอร์ VAR แล้วระบุว่าดอนนี่ฟานเดเบกขัดขาหลุยดิอาร์ต ผมคิดว่ามันไม่ใช่ลูกจุดโทษผมรู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุและไม่มีใครอุทธรณ์ซึ่งทำให้เกมดำเนินต่อไปแต่ทันใดนั้น VAR ก็เข้ามาเกี่ยวข้องคุณรู้ว่าเขาดอนนี่ฟานเดเบกพยายามยืนตั้งหลักและเขาดิอาร์ตลื่นล้มอดีตปีกร่างออริชอนอ่อนแอนเอ่ยหลังจบเกม มันเป็นการตัดสินใจที่แย่ผมไม่แฮปปี้เลยมันส่งผลดีต่อลิเวอร์พูลแต่หากผมเป็นทีมคู่แข่งผมจะท้อแท้ มันโชคร้ายมากที่คุณสกิดโดนส้นเท้าของเขาด้วยความเคารพฟุตบอลเป็นเกมที่มีการประทะกันอยู่แล้วและเราก็ได้เห็นมากกว่านี้ด้วยซ้ำที่มุมธงซึ่งไม่มีใครใส่ใจดังนั้นผมจึงไม่คิดว่ามันเป็นลูกจุดโทษ ส่วนทางด้านลิโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังระดับตำนานของแมนยูเอ่ยในทำนองเดียวกันว่าเขาก็หาบอลไม่ถึงด้วยซ้ำเขาไม่ได้สัมผัสบอลผมเห็นตรงกับแมกกาผมไม่คิดว่ามันมีเจตนามันเป็นความซุ่มซ่ามมากกว่า มาแล้วกุนซือจิโรนาศาสตร์วาทะเด็ดหลังแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมิเชลนะครับกุนซือของจิโรนาออกมาเปิดเผยเปิดใจหลังจบเกมที่แพ้ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลคาบ้านในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นล่าสุดนะครับ มิเชลกุนซือของจิโรนาชื่นชมลูกทีมที่ทำผลงานกันได้ดีแล้วแม้จะเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยประกาศลั่นยังหวังเข้ารอบเพย์ออฟแม้จะมีโอกาสอันน้อยนิดมิเชลกล่าวว่าผมคิดว่าเราสู้ได้ดีมากๆเราสร้างโอกาสได้ตั้งหลายครั้งเราทำหน้าที่ของตัวเองดีๆอานาลดันจูมาโดดเด่นมากๆการผ่านเข้ารอบดูแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ตราบใดที่เรายังมีโอกาสอยู่เราก็จะสู้ต่อไป เราจะไปสนุกกับอีก2เกมที่เหลือและพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ทั้ง2นัด โดยสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับจิโรนาลงเล่นไป6นัดชนะ1แพ้5มีอยู่3คะแนนรั้งอันดับที่30ของตารางคะแนนซึ่งจิโรนาต้องพาตัวเองเข้าไปอยู่ใน24อันดับแรกให้ได้หวังที่จะได้ไปต่อในรอบเพย์ออฟนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่10ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ